ป้าลุง รอเห็ดยังกินเนาะ ไปกินส้มนำ กินนำแน่ โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ห้องอีร้อยนะ
ซุปอะไรของข่อยเนาะเนาะ
ต้นแรกกิน
สบายดีพี่น้อง
เหลือแต่หม้อ
เหลือแต่หม้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เพิ่นก็ได้
ลุงตัวกินข้าวแน่ลอย
ขายดีขนาด
ลุงมาสิเบิ่ง
หาตัวตะเลินไปบ่ลุก
ปานนั้นว่าโนแก่บ่ สบายดีพี่น้อง
ปิดเพลงเด้อ ปิดเพลงเด้อ
มันนอนนั่งข้าวหรือมันเสก ทางหน้าสีสุกพี่น้องเอ้ย ทางนี้
สุกแล้วแล้วนี่นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่แต่รสดี
เพราะว่าองค์หญิงกินนำ
ของลูกสาวนี่ ของลูกสาวข่อย
ห้อยหน่อยพี่น้องแซ่บ
เห็นบ่
ดำ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ ยังวางได้ วางนี่เนาะ ย้อยเอายังนะลูก
เอาเลย เลอะแซ่บอยู่ดอก เจ้าสิติดใจอยู่แล้วข่อยว่า
เลย เอากระซ้ำใส่น้ำกับนี่ ปะ ก่อยไปกินน้ำอีร้อยหน่อยพี่ละก่อย มา ซิมหน่อยปะ
เดี๋ยวขอไปเอาเตยก่อน
โดย โดย มาเด้อ มาเด้อ ยังดำ หลอกล่ะค่ะครู คือบ่เอาน้ำ
ก็ดีนี่ดำ
ตามไปเอาซา
ปู้ พี่น้องเอ้ย พ่อลงหมากม่วง ดำยังได้ดำอยู่พี่
สบายดีป้าลุง
ว่ามันม่วน
สบายดีป้าลุง
เออ ไปสิบอกคือค่ะ อีร้อยเด้
ข่อยยังถืออันนี้มาใส่
กับมือหนึ่งเด้
สบายดีป้าลุง
เออ ป้าแล้วก็
ให้ข่อยชิมนะ
ส่วนไผส่วนมันโลดเฮ้ยเอ้ย อู้ จะอ่อนหมากม่วง ไก่เด้ ร้อยอย่ามาใกล้เด้อร้อย
กินโลดนะ พอเชื่อเลย นัว
เจ้าก็เลือกหน่อยหน่อยที่มันจังผสม
สมหมดอะไรหน่อยยังก็ได้ เน้นๆ อีก ปาดคาต้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้กินคาต้น
แต่ว่ากินอยู่ใต้ต้น
ใต้ต้น แต่ปาดคาต้นเลย
แซ่บบ่ล่ะ
พอเลยสงสัย คิดว่า
มากินหน่อยเลย
ได้ปะเนี่ย ได้
<laughs>
อย่าง
กินอยู่หวังได้นี่เนาะ
คอน่ะเขาพามาฮอดแล้วคอน่ะพวกเรา
ของเต็งบ่
มาแล้ว
ของมินนี่
ของกูเนาะอันนี้สองคน
เชื่อ
คมมาหมด
มาได้พี่น้องแจ่วหวาน จับดีได้หนึ่งลำ
เฮ้ยมึงไปยัง
ดีได้
เออเอามากินมากิน
บอกให้เราสาดมา
เอาสาดมาหาปูนี่เฮ้ย
อะไรจะกิน
มึงดูป้านนี่บ่อยาก ลูกแม่บักขอดนี่
น้องมินน่ะใส่ยังไงน้องมิน เบิ่ง
ใส่แต่โรตีเฮาเรามากินแบบนี้แหละ ไม่ว่าตำก็ได้เฮานะคันกินเป็นแบบนี้นะ
เฮาบ่มักปานใด
กินบ่ได้หลาย
โอ้
ฮะเข้าป่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องใส่แป้งนัวเนาะเฮาไม่ใส่แต่รสดีมันก็นัวแล้ว
มันก็นัว
โอ้
มินโอ้แซ่บแซ่บแซ่บกว่าหาแจ่วหวาน
เจียวฟองเจียวหวาน
กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันจัง
แซ่บ
อามีสิ่งคัก
มาชิมมึงดู แก้วก่อนนะ
ปาด
พี่มาพี่ กินได้ผู้เอ้ย
แซ่บดี
ชิมก่อนแล้วนะ
โอ้ใส่อัน ยังอันเนี้ย
บ่พัก
โอ้ภาคอีกก้อยเองก็ลืม
กินนะครับทุกคนดูนะครับทุกคน ว้าว
สุดยอด
ปลาต้องให้กินน้ำเจ้าคือ
มันคือประเดี๋ยวธรรมดานะ
ดู <laughs> ห่วงกิน
ประเดี๋ยวปรุง
ไม่ใช่ตาได้ซีมนะ มาจอยมา
มาเฮ้ยจอยมาตั้งวงตั้งวง แล้วไปเอาของนี่
ไปมาก่อนในนางหนาไปมาสาดในนางลังเด้อพี่
โอ้ยลูกแม่บักขอดมายืนยังก่อนนี่นะโย
พบเอาคนนี้นะ
เอามาเอามา
เฮ้ยก็ให้ เอิ้นอิหยังวะเธอเอิ้นป้าเลยเนาะ
คือนาง ดิน
จีนเอิ้นเจ้าน่ะป้าแล้วเนาะ
เท้าตัว
เอิ้นเพิ่นนั่นนะ
มาแล้วทางบ้านเขาเจ้าเอิ้นกันไม่เฒ่า
มามาลูก
นี่เด้อ
มินี่
บริการเอง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินส้มบักม่วงน้ำกัน บ่ได้ว่าไรใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย
เข้ามา
เฮ้ยให้กินให้จอย
หลายห่างอยู่
เฮ้ยตำข้าวปุ้นมึงเค็มบ่
จ้อยผู้ว่ามันได้ที่บ้าน
ตำข้าวปุ้นเฮ้ย
น้อง
เบาๆใช้สิ่งที่ทาง ทหารนี่แหละ
สำบายดีพี่น้องฮะ ทีมไหนเจ๊มาเนี่ย
ทหารน่ะบ่แม่นสายสิ่งดำ
บ่แม่เลย
ทหารที่ทหาร
แม่ค้าลูกซิ่งคืออะไรนี่
เอออีจอยมันยังหู
แม่ค้าซิ่ง
<laughs> อิ๊วกูแล้ว
ซิ่ง
แม่ค้าลูกซิ่งกับลูกแม่ค้าซิ่งมันคล้ายเคียงกันพี่น้อง
เออ
ก็เลยแอนเว้าแล้วมันก็ผัดกันเลย
แม่ค้าลูกซิ่ง
เว้า
เฮ้ย
ซื่อๆเนาะ
มึงสิไปเอาของมาด้วยนี่นะ ก็บ่ถามว่าพร้อมของเต็ง
มื้อใด
เอิ้น
แม่นบ่
มันก็ฮอดแล้วของเฮาอยากย่านขับลงไปเอา
บ่ได้เช็ดถามเขาจะว่าฮอดแล้วนะ
มาผ่าเสมือนซื่น
ถ้าแล้วบ่
แม่ป้าเจ้าว่าสองมื้อก็ฮอดป้าเจ้า
มึงไปแล้วมึงบ่
ของเฮาฮอดก่อน
ยังดำของตัวน่ะ
ยังหน้าดำเหมือนกัน
จะกี่ยัง
อ้าวกินส้มผู้ละสองสามคำโลดหนวลน้ำเลย
เนี่ยไอ้ดำเอาให้น้องไอ้ดำไว้
เฮ้ยกระแจได้เลย
เอา
เอายินไหมน้อง
กินกิน
พอป่ะ
กินมาแล้วก็ตำหุงแล้วก็มากินส้มตำ
ย่ำมานะเฮ้ยจ้อยย่ำลงกัน
แกงหน่อไม้
สิกินนำ
แซ่บพี่น้องนะ
กินแกงหน่อไม้
บ่เบื่อเนาะส้มนี่กินได้คุมื้อเนาะ
กินได้ซุมื้อแห้งขายดีกว่าแกงหน่อไม้
ไม่ว่าซาซิมิกินได้
โอ้มึงง่วงยังหยัดโบกเนี่ยยังบ่ได้สิสุก
เออนั่นข้าวแกงนั่นเนาะ
มะม่วงชอบ
บางม่วงนี่ก็จำนี่แซ่บบางม่วงยังซ้ออะไรนี่นะน้องดำ
เจ้ามึงยังน้องดำ
ตกลง
โอ้ยค่ะแม่นน่ะ
เดี๋ยวนี้
แม่ตาไปเมื่อวานนำเนาะไปเสิร์กกันกระพอนตองอีตุบ
คนละกับคุณ
จ้าเลยบุบไปพี่น้องมันแดดหลาย
เจอของใหญ่ครับ
ของกันใหญ่ๆแต่ว่าเป็นรถนะว่า
หมูทำแม่เนี่ย
ยังค่อยใหญ่
คือแล้วครับ
ค่อยใหญ่เนาะ
เจ้าก็ได้
โอ้ยว่าไปสร้างได้เลย
เขาดึงได้เขาดึงได้ดัง
เอาไปเห็นนะ
โทรไปเอาน้องดำ
มันมีคิง
ดำขามั่งกูสิพากระเป๋าสิพาไปเที่ยวอ่ะค่ะมึงอยากมาละมาน้องดำเพราะว่าหึบ่เมื่อมื้อนี้เว้านั่นก็บ่เมื่อห่วยแล้วแต่ว่ะก็เลยเอาน้องมดสิ่งไป
มันอาจจะไปตัวเป็นข่าวทำเลย
มดซิ่งก็เลยได้ไปเที่ยว
เออเห็นของใหญ่หรือบ่อยากมานั่นก็ได้
เปลี่ยนที่กันไป
7 โมง
เห็นที่ไหน
โทรมาถามว่าเป็นอะไรมาฮอดแต่บ่ยังว่าจ้ะ
ยังมาเห็นบ่
7 โมงยังอยู่บ้านโพนห้าก็ออกรถสิไป
ออกรถ
แม่น้ากำลังออกรถไปบนคูนว่าจ้ะ
เลิกค่าภูมิมาภูมิเมื่อภูมิมาภูมิเมื่อแล้วเลิกขั้นเดียวสุดท้ายมาก
ไม่ตาอุกอ่างนะจ๊ะจอยขึ้นว่าสิได้นอนข้างเลยพี่น้อง
นั่นแหละยังไปยัง
ว่าแม่นสิได้นอนเผารถขึ้น
มา สาร
เพราะว่า อันสร้างเพิ่นมาเพิ่นก็ว่า
สายหัว
สายหัวเลยเฮ็ดอะไรบ่ได้
มันไม่ได้ใช้แต่พูด
อย่างสร้าง
บัดแล้วผัดได้แต่ตอนบัดบ่แล้วยังบ่ได้
ขับไปอีกสามเถื่อ
คอยจักเลี้ยวไปใส่ตอนน่ะแล้วเปิดปุ๊บออกมา
เฮากับผู้นี้เก้อเก้อผู้คนนะเลี้ยงเฮาเลี้ยงเบิ่งผู้ไทยข้างหลัง
เก้อไปว่าอีหยัง
ก็คืออะไร
ไอ้ไก่กับผู้แรกปุ่มเบาที่แบบปุ่มคือไผ่ปกโช
เฮาเลี้ยง
ไปว่า
ไปแบบใครออกได้เลย
เออไปว่างง
งง
งงว่าอ้าวไปได้จังได
คุณแม่ก็บอกจะค่อยเป็นหิวข่าวไปน้อยไปซื้อกินกับคุณว่าต้นเชิงห้องน้ำแล้วกุ้มกุ้มกุ้ม
หอมอีกบ่เฮ้ย
ร้านติดกับห้องน้ำบ่
ร้านอาหารแล้วสุดโอ้ยปลาขนาดกินแต่เซย
กินแล้วเหี่ยว
โอ้ เห็นปลาพาปลาดุกตัวใหญ่ๆ
บ่กินบัดหิว
เออ
คนสิตายกินเหรอวะ
ซัมโตอีกแล้วนี่ปลาดุกนะปลา
โอ้ยเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาเขาคือใหญ่บ้าง เป็นที่แหละ
กินแล้วนะจ่อยอย่าถาม
มีหน้าที่กินกินอย่างเดียว
เออ
จัดไปพี่น้องเอาที่ยาวพี่น้อง
จักว่าเฮ้ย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 
จะหานาทีพี่น้อง
กูสิถามมึงมึงกินจักเถื่อแล้วมามื้อนี้
10เถื่อ
เอาว่าดีๆว่าดีๆ
3เถื่อพี่น้อง
พี่
เออ
กินแน่ๆนะ
น้อง
สามเถื่อแล้วกิน
กันน่ะบ่อยากมา
เออ คันบ่โทรมันก็บ่มาพี่น้องเอ้ยหัน
เขาว่ามาอยู่วัดนาโมงเขาบ่โทรกับบ่มา
กันรถยอมน้ำมัน
บัดมาลงงัดว่าสั่น
อ้าวห้ากลับไปเห็นเวียกขวดเจ้าน้องพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้นะนางนะ เมื่อเฮ็ดเวียกวัดพุ่นใด
อ้าวก็เฮ็ดเวียกร่วมเขาแต่ว่าเนาะ
อืม
เพิ่นออกไปก็ต้องเฮ็ดแต่ว่า
ก็เลย ใส่ลูกล้อหน่อยหนึ่งเนาะมดเนาะ
เฮาก็พี่น้อง
ให้กินเบียร์
มื้อบ่แม่นบ้านเฮาก็
บ่ ฮู้ว่านางอยู่วัด
ทำบุญกันพี่น้อง
คิดว่ามันอยู่ในเฮือน ก็เลยให้น้องมอสนั่น จอบๆหน่อยหนึ่งนะ
เฮาก็ทำบุญไปเลยอย่างไรเฮ็ดบุญให้เขา
ของอีลอยนี่เสียมงงงันมันผสมเนาะ อันนี้เอาจนว่า
เริ่มมาเรื่องนะ
คนโหลุก
บ่ได้
ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก
ลาพี่น้องบ๊ายบาย
อย่าลืมซ่องบาวดาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะพี่น้อง
พี่น้องเด้อ อย่าลืมส่องเมตตาเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อโซลาจ้าบ๊ายบาย
พอกินหนาพี่น้อง
อีร้อยคือเซยอยู่
น้อยบ๊ายบายไปลุงลูกบ๊ายบาย
ร้อย
ลาไปเลยลาไว้
บ๊ายบาย
หันมา
ฝากช่องเบาดาดู
ฝากช่องให้ก่อนนะแม่
ไปเริ่ม
บ่ฮู้
บ่กล้าเว้า
แต่ตะกี้นะเว้าแต่ซอกน้องสละกับน้องมินิบัดนี้ซ่องพอสิ้นน้ำเพิ่นน่ะได้
ป้าพี่ยาพัน เพื่อว่าลอย นั่นมาเพื่อมาหายังไง